ยุคโควิด สิบเก้า อธิบายเอกวาล อัดคลิป ด้วยตัวเอง มนุษย์ ชอบความสวยความงาม ชอบ คนร่ำคนรวย คนมีหน้ามีตาทางสังคม ชอบแฟชั่น แต่ใช้ อินโนเวชั่น กลับไม่ชอบ อินโนเวชั่น เพราะมันใช้เวลานาน อินโนเวชั่น ใช้เวลานาน กว่าจะเกิดขึ้นมาได้ สมัยผมเป็นเด็กตอนอยู่ มสาม ใช้ ดอส โปรแกรมลัดพิถี เป็นจอเขียวๆ ป๊อปปี้ดิสอันใหญ่ เท่ากระดาษ เอ สี่ เกือบเท่ากระดาษ เอ สี่ แต่ทุกวันนี้ใช้ Windows สิบ Windows มี Windows เก้าสิบแปด Windows เก้าสิบห้า ไล่ลงไป นะฮะ คือมนุษย์มันชอบแฟชั่น มันไม่ได้ชอบ Innovation นะฮะ อะไรอะ ไบเออร์ ไบเออร์เขาทำยาคุมกำเนิด อันนี้ความเข้าใจส่วนตัวนะ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เขากว่าวิกว่าจะวิจัยยาคุมกำเนิดขึ้นมาได้ มันใช้เวลานานนะฮะ ไฟเซอร์ เขากว่าจะทำยาไปเอาแมลงวันสเปนสกัดเป็นยาไวอาก้า นะฮะ มันก็ใช้เวลานาน มันเป็นอินโนเวชัน เป็น เป็นสิ่งที่คุณพวกคุณเรียกนวัตกรรมอ่ะ แต่ผมเรียกพิวัตกรรม นะฮะ มันใช้เวลานานมาก กว่าจะเป็นตัวยาแต่ละตัว นะฮะ ยาโรคเอดส์อ่ะ ก็ไฟเซอร์ เมื่อก่อนเม็ดละห้าร้อยใช่ไหม สิทธิบัตรยาอะไรต่างๆ คือมันใช้เวลานานนะฮะ กว่ามันจะเกิดขึ้นมาอย่างหนึ่ง มนุษย์ชอบแฟชั่น แต่ไม่มนุษย์ไม่ได้คิดว่าอินโนเวชันมันสร้างนาน แล้วก็ไม่ไม่ขุกคุ้ยนะฮะ แต่อยากใช้มัน อยากใช้อยากฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะฮะ แต่ถามว่ากว่าเขาจะวิจัยมาได้นะเขาใช้เวลานานนะ ถ้ามนุษย์ฝึกที่จะชอบ อินโนเวชัน นะฮะ ไม่ได้ชอบแฟชั่น คือเราอยู่กับ อินโนเวชัน เราอยู่ตั้งแต่ก่อไฟมนุษย์หิน หัดก่อไฟ หัดเผาไฟ มายุคหลังก็เป็นยุคเครื่องจักรไอน้ำ เป็นยุคสันดาปภายใน เราต้องชอบ อินโนเวชัน ไม่งั้นเราหลุดจากยุคโควิดไม่ได้คุณมัวแต่ไปชอบแฟชั่นน่ะ มันทำไม่ได้ ฝึกและปฏิบัติใหม่ ถ้ามนุษย์อยากรอดจากโรคโควิด สิบเก้า <laughs>